คนบางแล้วพี่น้อง มันก็น้ำก็มันกุนอุ่นเนาะมันก็โอเคมันกำลังแบบ กำลังพอดีลิ้นเลยอ่ะโอ้ย ยายบลบ่ใครได้อาบน้ำถูขี้ไคลปานใดแม่นี่เปื่อยออกเป็นหยังเลยบ่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่เลาคิดได้คิดดีจั่งใดบุนี่แล้ววะ ไปเธอไปว่ายน้ำไปว่าซั่นว่า ฉันว่ายบ่ได้ดอกฉันนั่น แผลฉันบ่ทันได้ดีว่าซั่นหนูอยากว่ายบ่โอ้ฉันบ่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาก็เลยว่าชุดว่ายน้ำฉันอยู่บ้าน ฉันซื้อให้ก็ได้เพิ่นว่า ไปว่ายโลดฉันสินอนว่าเพิ่นกิน นั่งกินเบียร์ตั้งแต่4 โมงเช้าพี่น้อง4 โมงเช้าจนว่าฮอด อัน บ่าย 2บ่าย 3มันก็สิเมาตั่วยายบลก็เลยไปซื้ออันสปาเกตตี้อันโบโลน่ามาให้กล่องหนึ่งเรามาย่างไป อัน เราบ่ไปร้านยายบลก็เลยไปซื้อมาให้ บัดนี้ยายบลก็กินนั่น กินลาบสุกกับข้าวเหนียว กับผักสดสดอู้แซ่บ บางคนว่าอัน ยายทำตามาเขายังไม่ให้กินเขายังไม่ให้กินเนื้อนะเนื้อกินได้พี่น้องกินเนื้อกินหมูได้เขาบ่ให้กินเป็ดกินไก่กินไข่แล้วก็กินพวกซีฟู้ดอาหารทะเลกินบ่ได้นั่นล่ะ มันกินบ่ได้มันกินแล้วแบบว่าเขาก็ย้านแบบ ย้านแผลมันบ่ดีย้านแผลมันปูดมันหยังซี้นะย้านแผลบ่สวยนะพี่น้องย้านแผลบ่สวยหั้นล่ะ ห้ามอยู่ห้ามก็เขาก็มีเมนูอ่ะ เป็นไอ้อนามัยให้เราเบิ่งเลยล่ะสิ่งใดที่เขาห้ามน่ะ เป็นของหมักดองเป็นของหมักดองเป็นปลาร้าเป็น พวกนี้ล่ะหน่อมงหน่อไม้กินบ่ได้ พวกอาหารก็จะมีพวก หมูพวกไอ้ไก่พวกเป็ดพวกไข่ พวกอัน ปลาทะเลจั่งซี้กินไม่ได้ ไปซื้อเสื้อก็ไปซื้อโตน้อยโพด ว่ามันเจ้าของบ่มีนมมันบ่แม่นพี่น้องอีบนอ้วนขึ้นหลาย ขี้โพหน้าท้องออกบักหลายเลย เนี่ยนั่งจนว่าเฮ็ดเอ็นเฮ็ดอยู่ ตอนที่มาใหม่ๆน่ะ ตอนที่มาใหม่ๆไปทะเลน่ะเห็นบ่ จ่อยเด้ หน้าท้องหนังท้องบ่มีเลย บัดนี้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องบัดนี้ หมู่เจ้าเบิ่งหนังท้องยายบล เบิ่ง <laughs> เบิ่งหนังท้องยายบลบ่แม่นโซ่เด้บ่แม่นโซ่เด้พี่น้องมาเบิ่งให้เบิ่งหนังท้องน่ะแหมเบิ่ง เอ้ยผู้ใดก็ว่า ยายอ้วนขึ้นจักหน่อยกินเยอะๆจะได้อ้วนมันบ่แม่นเด้พี่น้องยายบลน่ะอ้วนอยู่ เป็นคนรูปร่างน้อยซื่อๆมันก็เลยเหมือนกับว่า ดูผอมน่ะแหม บัดนี้มันบ่แม่นเด้พออ้วนขึ้นนี่ หน้าท้องนี่มันออกนี่เห็นบ่นี่เป็นปื้นอยู่นี่นี่ นี่เอ้ยมันบ่ใช่แล้ว เห็นบ่ล่ะพี่น้องว่า น้ำอุ่น น้ำอุ่นพี่น้อง มาเล่นตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3พุ่นเด้นี่ ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ <laughs> เฮ็ดคลิปได้ไปคลิปหนึ่งแล้ว มันอุ่นดีพี่น้อง มันก็บ่แม่นว่าร้อน มันบ่แม่นว่าเย็น มันพอดีแหม เออ มันก็ได้วอร์มร่างกายดี เดี๋ยวน้อยก็สิขึ้นแล้ว อันเบิ่ง อันสิเว้าเรื่องผู้บ่าวสู่ฟังบัดนี้ สิเว้าเรื่องผู้บ่าวสู่ฟัง ผู้บ่าวที่คุยกันเนาะ ผู้บ่าวที่คุยกันที่อยู่ในเว็บเดทของประเทศเยอรมัน เว็บเดทท้องถิ่นน่ะแหมพี่น้อง มันเหมือนกับว่า คือถ้าเราอยู่ที่นั่นน่ะ มันจะหาง่าย มันจะหาได้ง่ายเลยหาผัวเนี่ย โอ้ย มันเห็นรูปโปรไฟล์เฮา มันเห็นประวัติเฮาโน่นนี่นั่น มันทักมาบึ้มบ้ามบึ้มบ้าม บัดนี้พอฮู้ว่าเฮาบ่ได้อยู่ในเยอรมัน เฮากลับมาไทย เฮาอยู่ไทย โอ้ย ฉันเสียใจมาก เมืองไทยไม่ใช่เป้าหมายของฉัน มันไกลโพด เพิ่นว่า เอาเป็นว่าเธอได้มาอยู่นี่เมื่อไหร่แล้ว ฉันจะทำตามที่เธออยากได้ ทำตามใจฉันอยากได้ทุกอย่าง หาแดกดากมึงเอ้ย กูสิได้บ่เนาะผัว ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยเว้ากันว่า เอาแล้ววะ หาไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิถืก กว่ามันสิถืกผู้ใช้พุ้นล่ะ เออ อันระยะทางมันไม่ใช่ปัญหาเฮ้ อย่า มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยว่ะ อันถ้ามันฮักเฮาอีหลีน่ะ มันฮักเฮาอีหลีน่ะ มันบินมาหาเฮาหรือมันก็การันตีเฮาเอาไป เอาเฮาไปโลดดอกพี่น้อง ถ้ายายบลคิดแบบนั้นนะ ก็คือเฮาคิดแบบนั้นนะ ก็บ่ได้มีอิหยังนะ ก็ประมาณนั้น นั่นล่ะ ถ้ามันเป็นไปได้ ก็เล่นไปเรื่อยๆ บ่โฟกัส บ่อิหยังมากมายกับอิหยังซี้นะทุกคน บ่ได้โฟกัสอิหยังมากมาย เอาเป็นว่าสบายๆ ไปเรื่อยๆ ก่อน ตอนนี้ก็คืองานก็คืองาน ทำงานไปก่อน ตอนนี้ก็คือทำงานไปก่อน ทำงานแบบใดบัดนี้แล้ว เทคแคร์ผู้เฒ่านี่แหล้ว เอาจังไหนมันก็สิขึ้นได้บัดนี้ ไปเข้าห้องไป โอ้ แต่ว่าลาวเว้าเรื่องว่าลาวบ่ตื่นดอก บ่ตื่นง่ายดอก พุ้นละ ทุ่ม ประมาณทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่มหนึ่งพุ้นละ เพราะว่าลาวกินฮอดบ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นเนาะ กินตั้งแต่ 10 โมงจนฮอดบ่าย 3 เฮาจะว่า เออ บัดนี้ก็ปล่อยให้นอน นอนตื่นขึ้นทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม ไปอีกเด้บัดนี้ ไปอีกเด้ ผมก็ต้องไปนั่งเฝ้า จริงๆ แล้วนะ ถ้าแม่นยายบลอยากพักผ่อนนะ ถ้าแม่นยายบลอยากพักผ่อน คือไม่ต้องออกมา ก็คือเรานอนก็นอนเลย เพราะว่ามันมีสองเตียงอยู่แล้ว เรานอนเตียงหนึ่ง ยายบลก็นอนเตียงหนึ่ง ก็นอนไปเลย แบบว่าช่วงเวลาเรานอน เราก็นอนนะ มันสิได้มีแฮงมานั่งเฝ้าเรา แต่ว่านั่งเฝ้าก็บ่ได้แบกได้หามอิหยังดอกว่าอยากกินหยังก็ซื้อกินอยากกินอิหยังก็กินก็เงินเขานั่นล่ะนั่งกินไปนำเล่นโทรศัพท์ไปนำจั่งซี้น่ะคุยกับหมู่กับพวกไปนำจั่งซี้น่ะพี่น้อง บัดนี้ฮอดเวลาเพิ่นกลับ ก็พากันกลับเข้าห้องจั่งซี้น่ะนั่นล่ะ มันก็บ่ได้อิหยังยากมากมาย มันบ่แม่นว่าไปนั่งบ่แม่นว่าไปนั่งบาร์ดอกไปนั่งอยู่ร้านอันอยู่ร้านโชห่วยร้านของชำร้านย่านร้านเพื่อนเพิ่นแหมพี่น้องร้านประกุ่นแหมอยู่ในซอยสายน้ำเย็นนี่แหม เนี่ยเฮาแช่จั่งซี้มันอุ่นดี เนี่ยมันอุ่นดีเดะพี่น้อง ถามว่ามันมีจุดยั้งมันมีอิหยังกับมันมีอิหยังพอสิโฟกัสได้ผู้บ่าวน่ะโอ๊ยอย่าฟ้าวเว้าโลดพี่น้อง ยายบลบอกเลยว่า ความแน่นอนเป็นความแน่นอนคือความไม่แน่นอนสำหรับเราในตอนนี้นะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนสำหรับยายบลในตอนนี้ ถามว่าคุยแบบใดคุยแบบใดก็ได้เป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นหยังก็ได้ แต่ว่าบ่ได้โฟกัสไผนะคะบ่ได้โฟกัสไผเอาจนกว่ามันสิถูกคนใช่อีหลีใช่แบบใดใช่ก็คือตกลงปลงใจ ร่วมหอลงโลง พู้นแล้วจั่งสิว่าเป็นแฟนแล้วถามว่าสิเอามาออก โซเชียลนำบ่บ่ต่อไปนี้เพิ่นสิบ่เอาไผมาออกทั้งนั้น นะ ยายบลจะบ่เอาไผมาออกทั้งนั้นทุกคนยายบลจะ ชิลๆอยู่แบบนี้ล่ะใช่ก็โอเคใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ ปล่อยไปแค่นั้นจบ ใช่ไหมแม่นบ่ทุกคนว่า ชิลๆบ่มีคนมาเอา เฮาก็ถึงเวลาเฮาก็กลับไปทำไร่ทำนาไปทำของขายอยากมาเที่ยวเราก็มา มีผู้ใดมีผู้ใหญ่ใดบินมาเธอมาหาฉันแหน่มาอยู่กับฉันแหน่มา ใครจะว่าขายหีขายหอยขายอะไรก็แล้วแต่โคตรแม่มัน มันบ่รู้นำเฮาดอกพี่น้อง มันบ่รู้นำเฮาดอกอยากขายพอตายแล้วล่ะหอยอยากกัน ขายอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ได้สีดีเด้า บอกตรงๆขายกับผู้เฒ่ามันบ่ได้สีดีเด้าแต่ว่าคันขายกับคนหนุ่มน่ะก็ว่าแล้วแม่นบ่คนหนุ่มมันก็สิมาเอาเฮาอยู่ติพี่น้อง คนหนุ่มมันก็สิมาเอาเฮาอยู่ติบัดนี้แม่นบ่ล่ะ อุ๊ยตายผ้าเปียกเอาส่ำนั้นเลยพี่น้องยายบลขึ้นก่อนนะบัดนี้เด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย